กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่วัดกุดแห่ครับผมมาติดตามสถานการณ์เนาะ เพราะว่าพอเที่ยงกับบ่ได้มา2 งวดแล้วครับ แต่ว่าตามที่พอเที่ยงเบิ่งอยู่ บริเวณวัดก็ยังมี ผู้เลื่อมใสศรัทธายังเดินทางมาที่วัดกุดแห่กันนี่หลายอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังบริเวณจอดรถจังซี่ก็หาที่จอดก็ ยังพอมีอยู่ดอกครับแต่ว่าก็ถือว่าหลายครับท่านผู้ชมยังถือว่าหลายอยู่ ตอนนี้วัดเพิ่นก็เริ่มก่อสร้างขึ้นครับหลังจากที่ได้เงิน ผ้าป่าหรือว่าได้เงินที่หลายๆท่านร่วมบริจาคมาเนาะ ครับผมก็เริ่มก่อสร้างขึ้นมาว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าจะเป็นบริเวณวัดนี่แหละครับอย่างนี้นี่ครับเป็นท่านผู้ชม ตรงนี้ครับที่เพิ่นเขาไปนั่งเอาตัวเลขครับผม ที่พระอาจารย์เพิ่นได้ไปนั่งเอาตัวเลขเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเห็นเป็นศาลาหลังใหญ่ครับ เป็นศาลาหลังใหญ่แต่ว่าที่เห็นยังเหลืออยู่นั่นเพราะว่าตรงนั้นตามพระเทืองคิดว่าน่าจะเป็นจอมปลวกที่เพิ่นไปนั่งเอาตัวเลขครับผม เพิ่นยังคล้ายๆว่าเอาเห็ด ที่ควบคุมไว้อยู่ครับเพื่อว่าเฮ็ดศาลาหลังใหญ่เสร็จถึงจะเอาตรงนี้ออกครับ นะเป็นความคิดของพระเทืองเนาะ จะแม่นบ่แม่นตรงนี้พระเทืองก็ บ่ฮู้ได้ครับผมเดี๋ยวพระเทืองจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแถวบริเวณเนาะเพื่อว่าอาจจะมีตัวเลขเด็ดๆเอาไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาตกลับกล่องก่อนแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ชุดเตรียมพร้อมนี่ครับชุดเตรียมพร้อม <laughs> นี่ครับ คนงานเพิ่นมา สร้างวัดนี่ครับเพิ่นกำลังพากินข้าวเที่ยงเดี๋ยวจะถามเพิ่นเบิ่งเนาะท่านผู้ชมว่าตรงจุดนี้แม่นตามที่พอเที่ยงคิดบ่แม่นบ่ครับ ที่เพิ่นเหลืออยู่นี่เป็นจอมปลวกแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นจะสร้างเป็นศาลาองค์ใหญ่ก่อนแม่นบ่
ศาลาครับผม
ศาลาหลังใหญ่แล้วค่อยม้างตรงนี้ออกเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าจอมปลวกนี่คือต้องเอาไว้คือเก่า
คือเก่าครับ มันอาจจะถูกผึ่งอะไรมั้ง
ครับผม แม่นบ่
ครับ บ่ทันรู้ความจริงเนาะ
มาเฮ็ดอยู่นี่โดนบ่ครับ
แม่ ด่วนไม่ด่วนเดือนเว้ย มันต้องหอเดือนครับ
ฝันดีบ่ครับฝันดีบ่ให้ถามเนี่ย
ผมฝันบ่ดีมีแต่ขอหวยเพิ่นบ่
อ๋อขอหวยบ่
เอาง่ายของออกจากกุฏิ
ครับ
ภาษามันขอโชคขอลำแล้วเพิ่นเลยได้เลข ถูกมาดอกหนึ่ง
ได้ทูบ
ถูกมาดอกหนึ่งครับ
ครับบอกให้ฟังเนี่ย
ธูปนี่จุดแล้วมันเป็น57ไหม
57ธูปดอกเดียวนั่นบ่
แม่นครับมันมี6ตัวนึงแล้วมันปลิวออกลมพัดออก
อยู่กลาง
สงสัยมันให้ 2ตัว
อ๋ อธูปเสียงไทาย
แม่นครับเก็บได้ดอก2ดอกละไปจุดดอกหนึ่ง
ครับ อ๋อตอนช่วงที่รื้อวันซะ
ครับ
หรือว่าเก็บของออกนี่เนาะ
ครับ
พอดีไปเห็นธูปเสียงไทายดอกหนึ่งน่าเลยเอามาจุดแม่นบ่
แม่นครับผมจุดมันก็เลยเป็น5 6 7แต่ว่าเลข6นี่ลมพัดปลิวออก เหลือแค่57
เอา เหลือแต่57บ่บัดนี้
ครับผม
<laughs> ลมพัดปลิวออกครับท่านผู้ชมแสดงว่าเลข6นี่อยู่กลางบ่หรือ
อยู่กลางครับเลข6อยู่กลาง
อ๋อ ตัดออกเป็นว่าเหลืออยู่57เนาะ
ครับเลข57
ครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อครับของสร้างเพิ่นที่ว่าเพิ่นมาลื้อแล้วก็จะสร้างบริเวณวัดนะครับท่านผู้ชมก็พอดีมาไปเห็นเป็นธูปเสี่ยงทายเนาะแล้วเพิ่นมาจุดครับผมที่แรกเห็นเป็น567 แต่ว่าพอดีลมมามันนี่พัดเลข6ออก
แม่นครับ แม่นครับ
มันก็เป็นที่น่า
แม่นเพิ่นสิบ่ให้3ตัวเพิ่นให้ 2ตัวมั้ง้
โอ
แต่มันก็ตกถือตัวเก่าเพิ่นเด้
เนาะ เป็นตัวกลางพร้อมมันซะ
แม่นครับตรงกลางออกผมถ่ายรูปไปอยู่
แต่ใส่ขอเบิ่งเนี่ยครับขอเบิ่งเนี่ยอุ้ยครับท่านผู้ชมเนาะ พัดออกจังไดครับตัวกลางว่าซั่น <laughs> ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาเบิ่งครับท่านผู้ชม พาเบิ่งกับคุณน้าเพิ่นครับ สว่างดีอยู่น่าจะเห็นอยู่ครับ เป็นตัวเลขที่คุณน้าเพิ่นเก็บธูปเสี่ยงทายได้ดอกหนึ่งครับเอามาจุด เพิ่นว่าบ่เห็นความฝันครับอ๋อ
มันหายออกไปตัวหนึ่ง
จะเห็นแต่5กับ7
ครับ
โอ้เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่เดี๋ยวพอเที่ยงซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงซูมให้ดูใกล้ๆโอ้ยอีหลีครับเลข5กับเลข7จุดนานแล้วบ่ครับนี่
จุดแต่ผมลงงานมามือที่สอง
หลังจากที่หวยออกจากมือครับ
มือที่ห้าครับตัวนี้
อ๋อมือที่5
ครับมือที่ห้า เพราะว่าย้ายพระออกจากกุฏิสิสร้างกุฏิใหม่ก็เลยพากันขอว่าขอโชคขอลาภบ่มีเลขเฮียบ่แถวนี้นะเว้ากัน
โอ้
ย้ายไปย้ายได้เลขธูปสองดอก
ครับ
ก็เลยจุดดอกหนึ่งก่อน ครับ
ที่แรกเห็นนั่นเห็นเป็น 567
เห็น 567ก็เลยย่างไปย่างจุดมันแล้วย่างไปเบิ่งเดียวแค่นี้ครับผม
ครับ
หายไปตัวหนึ่ง
เห็นเป็น57
ครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมก็เป็น57อีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ตามจริงมันก็แม่นอยู่ครับจะมีเห็นอยู่ทั้งกลางนี่ครับตัวหนึ่งเป็นมีเลขหนึ่ง
ครับ ครับปกติ นี่เลขซุมนี้มันจะบ่หายไปเลย
จะมี3ตัวเนาะ
แม่นครับผม อันนี้ลมพัด
แต่ว่าตัวนี้ลมพัดไป
ครับ มันอาจจะหายแค่สอง
ก็คล้ายๆเพิ่นว่าจะคล้ายๆว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นให้2ตัวเนาะเพิ่นบ่ให้ 3ตัวครับท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ครับผมอาจจะเป็นไปได้ ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจะฝากเด้อผมขออนุญาต แม่นครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นตัวเก่าก็เป็นไปได้อย่างที่คุณนาสร้างเพิ่นบอกครับผม เพราะว่ายังงวดออก ยังก็ออก38
ครับตอนงวดนั้นมันให้893มันออก93 38บ่ออกต่อมามันออก83
มันเป็นตัวเก่าของงวดนั้นเนาะก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมเพราะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้
754
754อาจจะมาเป็นงวดนี้ก็ได้แม่นบ่
แม่นอาจจะเป็น57ก็ได้ครับ
ครับผมเอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมลองเบิ่งครับผมถ้าท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับเพื่อว่าใกล้ๆมือมันจะลืมครับผม ให้จดไว้นะครับไม่ให้จำครับถ้าจำแล้วมันจะลืม ครับเป็นตัวเลขของที่คุณน้าซุ่มสร้างเพิ่นที่มาเฮ็ดบริเวณวัดนี่แหละครับ เพิ่นไปย้ายพระองค์พระออกวันนี้เพิ่นก็อธิษฐานเว้าก็อาจจะเป็นการจมการอีหยังนี่แหละครับว่าอยากได้โชคได้ลาภบ่มีตัวเลขเฮียอยู่ตรงจุดนี้บ่ว่าซั่นก็พอดีไปเห็นธูปเสี่ยงทายครับท่านผู้ชมเอามาจุดปรากฏว่าที่แรกเห็นเป็น567แต่ว่าลมพัดออกตัวกลางครับคิดเบิ่ง ลมมีหยังมาพัดจังได๋เพิ่นสิพัดปองเดียวเลยบ่พัดตัวกลางออกครับผม <laughs> เหลืออยู่57ตัวเดียวเนาะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้ครับผมเนาะเดี๋ยวพันเดินต่อครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับคุณอาขอบคุณหลายๆแจงข้อมูลครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับ เป็นกลุ่มของสร้างผลมาเฮ็ดครับผม ก็อย่างที่พ่อเที่ยงบอกอีดีครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้จะเป็น จอมปลวก ที่ทางวัด นั่งเอาหวยนะครับท่านผู้ชม เพิ่นจะมีจอมปลวกน้อยๆครับอยู่ข้างกลาง แต่ก่อนความเป็นหลังนี่ครับเป็นหลังที่มุงสังกะสีครับ โอ้ยติดไม้ก่อนลืมไม้ แต่ก่อนจะเป็นหลังเป็นโค้งไม้ครับมุงด้วยสังกะสีแต่บัดนี้เพิ่นก็ม้างออกครับแต่ว่าตรงจุดนี้ยังม้างบ่ได้ครับยังเฮ็ดไว้จังซี่เพราะว่าจอมปลวกอยู่ตรงนี้จะเอาออกบ่ได้ครับผมก็คือสร้างศาลาหลังใหญ่ขึ้นถึงจะรื้อ ตรงนี้ออกแล้วจอมปลวกก็จะอยู่คงที่ครับผม นี่ครับเป็นบริเวณในวัดกุดแห่ครับก็ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่แน่เด้ครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างให้ก็อาจจะให้โชคให้ลาภเพราะว่าพอเที่ยงเคยได้ยินหลายๆสถานที่ที่ว่ามีคนยังคือเฮ็ดศาลจังซี่ครับก็ปรากฏว่าได้โชคได้ลาภหรือว่าเฮ็ดศาลให้เจ้าแม่ตะเคียนจังตะเคียนหินเห็นบ่ให้เพิ่นไปเฮ็ดศาลให้เจ้าแม่ตะเคียนหินก็พอดีคนที่เฮ็ดให้ก็ปรากฏว่ามีโชคมีลาภถูกหวยไป2งวด3งวดครับตรงนี้ก็บ่แน่คือกันครับก็อาจจะสร้างเพิ่นอาจจะได้โชคได้ลาภเพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างให้เนาะมาเฮ็ดมาสร้างให้เพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภกับสร้างก็เป็นไปได้ครับผม ครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็จะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ดา channel นั้นเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้คนทำคลิป นี่ครับจะเป็นบริเวณในวัด พอเที่ยงก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มันหมัน มีเงินใช้กันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะครับ ไปละครับ57ตัวเดียวครับ57ตัวเดียวท้นๆครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณนาเพิ่นบอกพอเที่ยงว่าได้รูปธูปเสี่ยงทายอยู่ที่ ช่วงที่ว่า ย้ายพระครับผมซึ่งก็จะมาตรงกันกับอักขระยันต์ของปู่สำนักสงฆ์อำไพวันเลยครับท่านผู้ชมที่พอเที่ยงได้เดินทางไปหาปู่มาเป็นช่วงเช้าครับผมที่ปู่เพิ่นได้ลงอักขระยันต์หรือว่าเจิมช่องให้ นนทิยาพารวยเนาะนี่ครับชื่อช่องเพิ่นเห็นบ่ครับท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ เห็นไหมตัวเลขจะเป็นตัวเดียวกันเลย57ครับ57นี่ด้านใต้นี่เห็นเบิ่งที่ละครับ ตรงกันเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมตรงกันกับที่ ปู่สำนักสงฆ์อำไพวัน เจิมช่องเป็นอัครยันต์ให้นนทิยาพารวย แล้วก็มาตรงกันกับที่วัดธูปเสียงทายที่คุณนาเพิ่นอยู่ที่กำลังสร้างวัดกุดแห่อยู่นี่ครับ ที่ได้ธูปเสี่ยงทายมา ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็เบิ่งเอาไว้ครับผมเบิ่งละก็ให้จดไว้ครับผมอย่าจำนะครับท่านผู้ชมอย่าจำให้จดไว้ถ้าจดไว้แล้วมันจะลืมใกล้ๆวันแล้วก็ลืมเนาะให้จดไว้ครับเพื่อว่าความ จำเฮามันจะบ่ดีทอตัวเลขที่เฮาจดไว้อยู่ในหนังสือครับผม57นะครับ ตัวเดียวเป้งๆ